สวัสดีครับผม ก็ต้องขอสวัสดีสำหรับ มิตรรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในวิดีโอนี้นะครับผม วิดีโอนี้เรามี เจ้ายักษ์ใหญ่นะครับ เข้ามาใหม่หนึ่งแต้มนะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็น รถไถยูโร นะครับ ตัวนี้จะเป็น TF 90 ขนาด 90 แรงม้า เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบครับ เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ มาพร้อมอุปกรณ์3ด้านหน้าผานหลัง เป็นรถใหญ่ 90 แรงม้าครับ ด้านหน้า แล้วก็ผานหลังเป็นผาน7นะครับผม ผาน7เป็นยี่ห้อ BNJ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง รถเพิ่งมาถึงครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เอาให้ดูก่อนนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันลองทำงานดู คันนี้จะอยู่ที่สาขา1ครับหมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทร 0803839789 หรือเป็นเบอร์โทร 0840483799 นะครับ และอีกเบอร์หนึ่ง 0991641255 ครับ ตัวนี้โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับขับเคลื่อน4ล้อปกตินะครับ ทางร้านก็จะเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ มาในราคาพิเศษนะครับผม
จากปกติราคา 269,000 บาทนะครับ สำหรับวันนี้มาในราคาพิเศษกันไปเลย ลดทีเดียวไปเลย 40,000 บาท 229,000 บาทพอ ด่วนเลยครับด่วนเลย
ส่งฟรี300 กิโลเมตร มีของแถมแถมให้ น้ำดื่ม10 แพ็ค น้ำอัดลม1ลัง เบียร์1ลังข้าวสาร1กระสอบ ส่งฟรี300 กิโลเมตร สนใจโทรมาครับ 0803839789 0840483799 และอีกหนึ่งเบอร์ 0991641255 มาดูใกล้ๆกัน ผานหลังเป็นผาน7 PTO ใช้งานได้ปกตินะครับ ใบผ่านก็สภาพใบเต็ม ยางก็พอใช้ครับ สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 ดูรถตัวจริงได้ที่สาขา1หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับผมและเรายังมีรถอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น รถมือสองหลากหลายรุ่นครับ ตัวนี้ก็เป็นแมคโคร 60แมคโคร200คันนั้นก็จะเป็นรถแห่นะครับ แมคโคร60คันนี้ขายอยู่แล้วครับ คันนี้เอาไป 240,000 บาทพอดูสั้น แล้วก็ SK 200 Mark Five คันนี้ก็เอาไป จาก 450,000 เอาไป 400,000 พอ200 Mark Five หัวห่อ พร้อมใช้งานครับคันนี้ เครื่องดีช่วงล่างดี แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรถ แห่ รถแห่ก็ยังอยู่นะครับรถแห่ก็ 350,000 บาท สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 และเรายังมีรถอีกมากมาย ไม่เป็นรถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโคร6ล้อ10ล้อนะครับ ทั้ง4สาขา ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การ ติดตามรับชม แล้วก็ อุดหนุนสินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์ครับผม สวัสดีครับ